Fitwhey บริษัทขายเวย์ที่ทำเวย์รสต้มยำมาขายเขารวยแค่ไหนไปดู บอกเลยว่าผมชอบพี่แดนนี่จะจัดเห็นหน้าพี่แกแล้วอยากฉีกเสื้อโชว์เลยวะที่มาที่ไปของแบรนด์ Fitwhey คือพี่แดนนี่เขาเล่นกล้ามมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว และในตอนนั้นที่ประเทศไทยขายเวย์กระปุกละ5 6พันแต่ที่ต่างประเทศขายกระปุกละพันกว่าบาทพี่แดนนี่เลยไปหิ้วเวย์มาจากต่างประเทศเอามาขายให้กับเพื่อนๆเพื่อที่จะได้เอากำไรมากินเวย์ฟรีประมาณว่าแบกเวย์มา10กระปุกขายเพื่อนราคาถูกๆ8กระปุกแล้วเอา2กระปุกมากินฟรีวันดีคืนดีมีเพื่อนโทรมาหาพี่แดนนี่ขอซื้อเวย์แต่พี่แดนนี่ขายเวย์หมดไปแล้วพี่แดนนี่ก็เลยปิ๊งไอเดียสั่งเวย์มาเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยจ้าสั่งเวย์มา100 200กระปุกขายกระปุกละ6,000กูจะรวยแน่ราคานี้เรียบร้อยครับพอเวย์มาถึงประเทศไทยโดนรัฐบาลยึดเพราะว่าเวย์ไม่มีอย.แต่พี่แดนนี่ไม่ยอมแพ้ลองผิดลองถูกขายไปขายมาทำสินค้าให้ดีมีคุณภาพและจุดเปลี่ยนของแบรนด์ Fitwhey ก็มาถึงคือเฮียแดนนี่จะต้องลงทุนสร้างโรงงานเป็นร้อยๆล้านด้วยเหตุผลที่ว่ากลัวลูกค้าได้ของไม่ดีของดีไม่พอ Fitwhey เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าของจะต้องโคตรดีและราคาก็ต้องโคตรถูกโปรตีนอาหารเสริมว่าถูกแล้วแต่ยิมพี่แกถูกกว่าจ้าเดือนละพันได้ยิมโคตรใหญ่แถมเครื่องก็โคตรครบของดีราคาดีแบบนี้เรียบร้อยครับปีที่แล้วฟาดยอดขายไป679ล้านกำไรเน้นๆ62ล้านใครอยากได้ของดีๆราคาคุ้มๆปักตะกร้าให้แล้วนะจ๊ะโคตรเจ๋ง